สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า เฮ้ย ชีวิตเราเนี่ยมันดีจังวะ แบบว่าแค่ได้ทำอะไรธรรมดาธรรมดาง่ายๆ แต่กลับรู้สึกมีความสุขจนล้นใจ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับ ที่เขารู้สึกแบบนั้นเลย กับการใช้ชีวิตในเมืองไทยของเรานี่แหละครับ เรื่องมันเริ่มจากคลิปของหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าจิมี่ เขาอัดคลิปตอนตีสามแล้วก็พูดประโยคเปิดคลิปมาว่า อยากรู้ไหมว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าชีวิตของผมโคตรชนะเลิศเลย ก็เพราะว่าตอนนี้ตีสามแล้ว ผมกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ในประเทศไทยไงล่ะ แค่เปิดมาก็รู้เลยครับว่าพี่แกแฮปปี้เบอร์ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแค่การวิ่งตอนตีสามเนี่ย มันจะทำให้เขารักเมืองไทยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปดูกันเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือคุณจิมี่นะครับ เขาเป็นเจ้าของช่อง TikTok ที่ชื่อว่าจิมี่เดอะโนแมดเขาได้แชร์ประสบการณ์ที่ตัวเขาเองบอกว่าการย้ายมาอยู่ประเทศไทย คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตเลยทีเดียว ในคลิปเนี่ยเขาก็วิ่งจ็อกกิ้งไปพูดไปด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมแบบสุดๆเลยครับ สิ่งแรกที่เขาประทับใจมากก็คือเรื่องนี้แหละครับ คือการที่เขาสามารถออกมาวิ่งคนเดียวตอนตีสามได้แบบชิลๆและปลอดภัย ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นประเทศของเขาเองเนี่ยอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเขารู้สึกปลอดภัยกับบ้านเรามากขนาดไหน ความฟินของพี่เขายังไม่จบแค่นั้นนะครับ เขาวิ่งไปสักพักก็โชว์ของที่เพิ่งซื้อมาเป็นแก้วมังกรสองลูกในถุงพลาสติก แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเพิ่งซื้อมาแค่ สามสิบบาทเอง ไม่ถึงดอลลาร์ด้วยซ้ำ เรื่องค่าครองชีพนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่โดนใจชาวต่างชาติสุดๆเลยนะครับ ยังครับยังมีอีกนอกจากแก้วมังกรแล้ว เขายังเล่าว่าเพิ่งไปซื้อน้ำมะพร้าวที่อร่อยที่สุดในชีวิตมาจากเซเว่นในราคาแค่ ยี่สิบแปด บาท หรือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เซนต์เท่านั้นเอง แล้วก็ยังชี้ให้ดูโลตัสที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก คือทุกอย่างมันดูสะดวกสบายไปหมดในสายตาของเขาเลยครับ แต่สิ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของคลิปนี้เลยก็คือ แล้วก็น่าจะทำให้คุณจิมมี่มีความสุขที่สุดเลยนะครับ ก็คือคนไทยนี่แหละครับ ระหว่างที่เขาวิ่งไปเนี่ย เขาเจอคนไทยกลุ่มหนึ่งนั่งคุยกันอยู่ริมถนน เขาก็ได้ทักทายอย่างเป็นกันเองเลยนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มคนไทยก็หันมายิ้มและทักทายกลับ แล้วก็โบกไม้โบกมือให้กล้องอย่างเป็นมิตรมากๆ ซึ่งคุณจิมี่ก็พูดชื่นชมเลยว่าคนที่นี่เจ๋งมาก แค่บทสนทนาเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับ ที่มันทำให้หัวใจฟูจริงๆและในตอนท้ายของคลิปนะครับ เขาก็ได้ตะโกนออกมาด้วยความสุข แบบเก็บอาการไม่อยู่เลยว่า นี่แหละคือเหตุผลที่ผมรักประเทศไทย ผมรักเมืองไทย ดูแล้วก็ยิ้มตามเลยใช่ไหมครับ เรื่องราวของเขาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์ของบ้านเราได้จริงๆนะครับ ทั้งความปลอดภัย ค่าครองชีพที่น่ารัก ความสะดวกสบาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ น้ำใจและรอยยิ้มของคนไทยนี่แหละครับ แน่นอนครับว่าพอคลิปนี้กลายเป็นไวรัลปุ๊บก็มีชาวต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยครับส่วนใหญ่ก็มาแนวเห็นด้วยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของตัวเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องความปลอดภัยและความน่าอยู่ของเมืองไทยในมุมมองของพวกเขานะครับ มาเริ่มกันที่ท่านแรกเลยครับเขาบอกไว้ว่าใช่เลยเหมือนฉันเป๊ะแต่ได้โปรดเคารพกฎหมายวัฒนธรรมของพวกเขาแล้วก็ใส่เสื้อในที่สาธารณะด้วยนะ คนต่อมาก็มาแชร์ในมุมมองเปรียบเทียบเลยครับว่าถ้าเป็นที่อเมริกานะถ้าคุณวิ่งตอนตีสามคุณโดนจับไปแล้ว ส่วนท่านนี้ก็มาแบบเห็นด้วยเลยครับเขาบอกไว้ว่าวิ่งตอนตีสามที่ไทยเสียเงินไป หนึ่งจุดเจ็ด ดอลลาร์แต่ถ้าวิ่งตอนตีสามที่อเมริกาพร้อมกับถือผลไม้ในมือคุณอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะ เรื่องค่าครองชีพนะครับก็มีคนมา confirm อย่างท่านนี้ครับเขาบอกไว้ว่าแก้วมังกรลูกเดียวที่อเมริการาคาประมาณหกดอลลาร์ขึ้นไปเลยนะ ความคิดเห็นนี้นะครับก็น่าสนใจมากเขาบอกไว้ว่าสนุกกับทุกช่วงเวลาเลยนะคนอเมริกันผิวดำสมควรได้รับความสุขแบบนี้และพวกเขากำลังค้นพบมันทั่วโลกเลย ส่วนท่านนี้ก็ยืนยันเรื่องคนไทยครับเขาบอกไว้ว่าคนไทยเป็นคนที่น่ารักที่สุดในโลกเลย อีกท่านนะครับที่ย้ายมาอยู่แล้วเขาก็บอกไว้ว่าเราเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วก็รักที่นี่มากรู้สึกปลอดภัยที่สุดเท่าที่เคยรู้สึกมาเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นของสายเที่ยวคนเดียวครับอย่างท่านนี้เขาบอกไว้ว่าประเทศไทยสวยงามมากคุณสามารถเที่ยวคนเดียวได้เลยโดยไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเหงาแถมบรรยากาศก็ดีสุดๆมีคนเริ่มสนใจอยากย้ายตามครับอย่างท่านนี้เขาบอกไว้ว่าการย้ายไปที่นั่นมันยากไหมประเทศไทยเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆที่ฉันกำลังพิจารณาจะย้ายไปอยู่เลย ส่วนท่านนี้นะครับมาตอกย้ำเรื่องค่าครองชีพกับความปลอดภัยที่อเมริกาอีกรอบครับเขาบอกไว้ว่าถ้าคุณทำแบบนี้ที่อเมริกานะแก้วมังกรสามลูกกับน้ำมะพร้าวจะราคายี่สิบดอลลาร์แล้วถ้าคุณวิ่งตอนตีสามนั้นก็เพราะว่าคุณกำลังวิ่งหนีตำรวจหลังจากที่เขาเหมารวมแล้วก็จะเรียกให้คุณหยุดเพราะน่าสงสัย อีกเสียงที่มายืนยันจากคนใกล้ตัวครับเขาบอกไว้ว่าพี่ชายของฉันย้ายไปอยู่เมืองไทยแล้วก็รักที่นั่นมากเพราะวัฒนธรรมที่น่ารักและค่าครองชีพที่ถูก ดูเหมือนว่าคลิปนี้นะครับจะสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนเลยครับท่านนี้บอกว่าโอเคฉันพยายามจะตัดสินใจอยู่ว่าจะย้ายไปที่ไหนดีและคลิปนี้อาจจะทำให้ฉันตัดสินใจได้แล้ว ความทรงจำดีๆก็กลับมาครับท่านนี้เล่าว่าฉันเคยไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ไทยตอนเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตกหลุมรักประเทศนั้นเลยฉันคิดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และความน่ารักของที่นั่นตลอดเวลาเลยส่วนท่านนี้นะครับก็มาแนวหวังดีเขาบอกไว้ว่าทุกอย่างที่คุณพูดมาฉันสนับสนุนหมดเลยทำดีมากแต่ได้โปรดใส่เสื้อด้วยนะการใส่เสื้อเป็นการแสดงความเคารพต่อประเทศเหมือนกันนะ มีคนมาชื่นชมในความมั่นใจของคุณจิมมี่ด้วยครับ เขาบอกไว้ว่า ฉันชอบที่คุณรู้สึกสบายใจกับตัวเองมากๆเลยนะ อีกท่านที่เคยมีประสบการณ์ตรงครับ มาเล่าไว้ว่า ฉันเคยอยู่เมืองไทย สอง ปี ตอนอายุ ยี่สิบ กว่าๆ เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลย ฉันมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต รักประเทศนั้น รักผู้คน รักอาหาร ความคิดเห็นนี้ตรงไปตรงมามากครับ เขาบอกไว้ว่า ฉันดีใจมากที่คุณสามารถมีความสุขกับชีวิตได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะตายเพียงเพราะแค่วิ่งออกกำลังกายตอนกลางคืน มีคนมาแนะนำสถานที่เที่ยวต่อด้วยครับ ยาวนิดนึงเขาบอกไว้ว่า คุณเคยไปเที่ยวปายมาหรือยัง ปายเป็นที่ที่เจ๋งมากๆ ถ้าคุณชอบ feel อิสระ เที่ยวแบบ slow life และชอบทำกิจกรรมแนวธรรมชาติ หรืออะไรอย่างการลงแช่น้ำแข็ง และการทำสมาธิ ที่นั่นมีสถานปฏิบัติธรรม และวิปัสสนาที่ยอดเยี่ยม ซึ่งรับบริจาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อว่าวัดโสภาราม อาจารย์ใหญ่เป็นผู้สอนสติที่ดีมาก เชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ฉันชอบนอกจากปาย ฉันได้เจอคนเจ๋งๆที่นั่น และวางแผนจะกลับไปทำโปรเจกต์บางอย่าง ขอให้สนุกกับชีวิตใหม่ในเมืองไทยนะเพื่อน แรงบันดาลใจนะครับ มาได้จากทุกที่ อย่างท่านนี้บอกไว้ว่า ฉันทำงานที่ร้านอาหารไทย และเพื่อนร่วมงานของฉัน ก็ทำให้ฉันอยากย้ายไปอยู่ที่นั่นเลย และปิดท้ายด้วยท่านนี้ครับ เขาบอกไว้ว่า ฉันอยากจะย้ายออกจากประเทศนี้ใจจะขาดแล้ว และประเทศไทยก็อยู่ในลิสต์แน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติแล้ว ก็รู้สึกภูมิใจในประเทศไทยของเรานะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเรา อย่างการเดินถนนตอนกลางคืน หรือการซื้อของกินราคาไม่แพงเนี่ย มันกลายเป็นความสุขและความรู้สึกปลอดภัยที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครหลายๆคนนะครับ จากอีกซีกโลกหนึ่ง และแน่นอนว่าทุกที่ก็มีทั้งด้านดี และด้านที่ต้องระวังนะครับ แต่เรื่องราวของคุณจิมมี่และคอมเมนต์เหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นว่าเสน่ห์ของเมืองไทยโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยและน้ำใจของผู้คนเนี่ยมันยังคงเป็นสิ่งที่ชัดเจนและน่าประทับใจในสายตาชาวโลกเสมอเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของเมืองไทยที่ทำให้ชาวต่างชาติหลงรักได้ขนาดนี้ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ช่องดูคอมเมนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ